สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องปองปายสู่ผู้สู่คนมื้อนี้สาวไทยสิมาห่อปอเปี๊ยะ ปอเปี๊ยะปอเปี๊ยะ
อะไรของมัน
เนี่ย ใส่อันนี้อันคุณพี่แหม่มครัวแหม่มจัดให้ แล้วก็อันนี้แผ่นปอเปี๊ยะขนาดขนาดนี่ยังเขาเอิ่นนี่ขนาดสี่สิบชิ้นแต่ขนาดของมันเท่าไหร่ สองร้อยสิบห้าคูณสองร้อยสิบห้าคือใหญ่มาก คือใหญ่มากเนี่ยแกะออกมาแล้วแผ่นก็จะประมาณนี้พี่น้องจ๋า เห็นบ่ แล้วก็นี่คือเอาไข่ไข่เอามาแบบว่าอันเขาเอิ้นหยังเอามาท่าเวลาเฮาห่อแล้วแล้ว เบิ่งสิให้เขาเจ้าห่อสู่ฟัง กินน้ำเกิน ก็สิห่อไปน้ำเบาไปน้ำเด้ เอาเอาคนละส่วนจังซี่เลยแต่ห่อจั่งใด อ๋อขวางแบบนี้ นั่นเวลาห่อตามเพิ่นเลยเลียวเห็นเพิ่นบ่พี่น้อง ก็สิเฮ็ดอันอันน้อยอันใหญ่แล้วแต่แม่นบ่
อืม
แล้วแต่มักเลยนี่ ผู้เพิ่นเฮ็ดกินดูอัน
ฉันก็สิใส่จั่งซี้ทาเลยฉันบ่ได้ใส่แป้ง
โอเคปกติเพิ่นใส่แป้งแม่นบ่เนี่ยสาวไทยสิหยับออกมานี่สิได้เหลียวเห็น
คนอื่นเขาเพิ่นอาจจะเอามือแตะแล้วแต่
บ่บ่ต้องเฮ็ดให้มันแน่นแม่นบ่แค่พันรู้สึกว่าอันนี้แม่นบ่พี่น้อง
สำหรับฉันพันแน่นแต่สำหรับคนอื่นฉันบ่รู้
แล้วก็พับแบบนี้แม่นบ่
อืมพันแน่นมันก็จะเวลาเราทอดมันก็จะอันนี้
เอ้ย นี่ล่ะเพิ่นว่าคนบ่เคยเฮ็ดหยังก็เครื่องหูเครื่องตา ถ้าไปฮอดยาวเทิงนี้เด้อเบิดบ่
ถ้าถ้าเบิดให้มันติดพู้นล่ะ
โอเค ถ้าเบิดให้ติดพะนะเพิ่นว่า ปกติเพิ่นใช้แปรงแปรงมันสิง่ายกว่าเด้อันสำหรับซุมมันงกๆเงินๆนี่คือสิบ่ได้กินดอก แล้วก็พันเขาจั่งซี้พี่น้อง
พันแน่นแน่น
มันก็ต้อง
พันบ่แน่นเวลาทอดมัน
เหี่ยวติ
บ่หลวมบ่สวย
เอ้ยบ่คือเด้อพี่น้องเอ้ยคือสิบ่ได้กินดอกเด้ออันคันเฮ็ดกินเองนี่ โว้ยก็สวยก็หยังเด้อพี่น้องเบิ่งติล่ะ สวยอยู่
อ้าวแผ่น
พุ่นน่ะ อุ้ยสวยอยู่ตั่วล่ะแต่ว่าหม้องนี้หั้นเก็บอีกหน่อยหนึ่ง
อย่าไป คือคนมีลูกล่ะลูกคนแรกจะบ่สวย
แม่นบ่
อืม
เพราะว่ามันขี้ร้ายอยู่เท่าซุมื้อนี้แล้วมีผู้เดียวลูก
ลูกคนสองก็จะโอเค
เอาอันใหญ่ๆโลดอันแบบว่าอ้าที่หนึ่งตาเหลือกพี่น้อง
อืมเราโหลดตามใจ
มันจั่งค่อยแล้วไวส่วนสิทอดแล้วบาดนี้
ว้าข้าวเดียวทอด โอ้ยอันก็ใหญ่เกิน
มาแล้วมาผู้ลางคน <laughs> มันสิเก็บจั่งซี้ โอ้ยบ่มีพู่กันบ่เนาะ
แป้งแล้วๆอยู่
โอ้ถ้ามันตีแล้วมันก็ติดอยู่ดอกเว้ยเห็นว่าก็ได้
มันก็คือแป้งขนมจีบล่ะ มันถูกน้ำมันก็ติด แต่ว่าติดอย่างแท้ก็อ้าออก
นี่ เก็บไปอีกหน่อยหนึ่งอ๋อถ้าพันไปน้ำเก็บไปน้ำมันก็สิสวยเนาะเดี๋ยวเอาใหม่ อันนี้อันที่สอง สิละคนบ่เคยกินเป็นอย่างเดียวพี่น้องพุ่นน่ะ กินเป็นอย่างเดียวโอ้ เอาเพิ่นจะต้องเอามาจังสั่นเอาให้มึงนี้มันเสมอกัน
โอ้ยก็ก็ต้องพับหม้องให้มัน งามเอาง่ายๆถ้าบ่งามมันก็ เวลานั้นมันก็จะบ่สวยนะเวลาเราพันไปไอ้
โอ้ยก็สิได้กินเองเด้อพี่น้องเอ้ยอันพันแนวนี้
เวลาเราพันหม้องนี้
ใส่เยอะมาก
เราก็ เฮ็ดไอ้ เก็บขอบมัน
อันนี้ วุ้นเส้นผักวุ้นเส้น
อันนี้มันก็สิเห็นบ่ล่ะมันก็บ่สวยอ้าเซเวสวา
มันสิแผ่แหว่ออกมันบ่สวย เอาไหมพี่น้องอุ้ยหอม เอาไหม สิละผู้เพิ่นเฮ็ดเป็นเพิ่นก็เฮ็ดง่ายง่ายผู้เจ้าของเฮ็ดบ่เป็นก็ยากยากแหน่จักหน่อยอยู่ นี่เวลาเพิ่นเห็นเพิ่นพับเพิ่นคือพับสวยอ๋อมันจะห่อแบบนี้เนาะ ใกล้แล้วใกล้แล้วพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวยับออกมาสิได้เห็น ยับมาใกล้ๆสิได้เห็น ใกล้แล้วใกล้แล้ว ใกล้เป็นความจริงละ นี่บ่เกือบแล้วเนาะเกือบสวยแล้ว
อืม
เกือบสวยแล้วพี่น้องจ๋า
เดี๋ยวก็สวย
เกือบสวยแล้วไฟมันทางนี้โอ้ยอีพ่อกูปิดประตู
อืมหมู่มาฟ้าวไปเอาหมู่
อืมก็ดีก็ดาคักแท้ดอก อืมบ่ว่าน้องเสียใจอีกติมัน <laughs> หรือว่านอนหลับแล้วลืม บ่ลืมนะบ่เป็นคนสิลืมง่ายปานนั้นนะ
บ่
น้องเสียใจอยู่หั่น แบบนี้สิเป็นตาได้ซื้อมาห่อเล่นหัดเฮ็ดเล่นอยู่ผู้เดียวอยู่พี่น้อง เฮ็ดหยังก็บ่เป็นตาคือบ่เป็นตาคือ เนี่ยรู้สึกเริ่มซึม อ๋อ เข้าใจแล้ว มันก็ยังบ่ปานใดแต่ก็ถือว่าโอเคแล้วเนาะ แต่ว่าหั้งสกปรกแหน่จักหน่อย <laughs> พี่น้องจ๋า เดี๋ยวอันเฮากะมาห่อกะว่าจักหน่อยหนึ่งแล้วสิถึงขั้นตอนทอดเด้อจ้า
ลืมข้าวเฮ็ดวิดีโอตอนทอด พออันไอ เขาเอิ้นหยังพันเสร็จแล้วเฮาก็นี่เลยก็เอามาตั้งหม้อทอด ทอดไฟกลางทอดไปเรื่อยๆ ทอดใจเย็นๆเด้อจ้ะพี่น้องจ้า นี่ส่วนที่ทอดเหลือบ่กี่อันเหลือจักประมาณสิบอันพี่น้องจ้า สำหรับพี่ๆผู้ใดที่มักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้สาวไทยในเด้อพี่น้องจ้าสาวไทยไกลบ้าน Channel ฝากไว้ก่อน